ครับก็หลังจากที่เราเสร็จสับจากภารกิจนะครับ ใส่ตัวเดิน เอ เค ร้อยยี่สิบ Mark Five Super นะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับวันนี้ก็ เดินทางต่อครับสถานีต่อไป ปลวกแดงครับ กับภารกิจใส่ นี่พลขับครับวันนี้มีลูกพี่ขับรถให้ครับมาฐานมาฐาน นะครับตอนนี้เรามากันแบบ ทีมงานสามหนุ่ม นะครับ อ่ารับสถานีต่อไปนะฮะ ที่ ปลวกแดงครับจังหวัดระยองครับผมเดี๋ยวเราเจอกันที่สถานีต่อไปครับ เหมาเหมาครับวันนี้เหมาเหมา นี่คอนกรีตข้างหน้า ครับเราก็ ใช่แล้วเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานี้เราก็มาถึงบ้านคุณลูกค้านะครับ ที่เราจะมาส่งบุ้งกี ครับเพราะว่าคุณลูกค้าจะมารื้อตอยางนี่ครับนี่ตอยางนี้นะครับก็จะตัดตอยาง นี่ครับ ตอนที่เรามาส่งรถจะเป็นหน้า หน้าอ่าฝนนะครับอ้าวแม่ครูมันอยู่ใส่นอกบ้าน ตอนที่เรามาส่งกันตรงนี้ รถสิมักจอดไว้อยู่ในป่านะพี่ เดี๋ยวมีบ้านเฮียเขาอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำห้อยน้ำห้อย เดี๋ยวนี่จอดนี่ละนี่ นี่นี่จอดจอดนี่เพราะว่านี่แม่ครูต้องเข้าไปได้นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม ลงก่อน นี่ครับ บ้านเฮีย เออ เดี๋ยวมองหาแม่โคก่อน เพราะว่า เฮียแกบอกว่ารถจอดอยู่ในป่าใกล้ๆบ้านนะครับ โอ้ยเห็นแต่ขวยดินอยู่นะครับ นี่น่าจะตรงนี้นะมั้งครับนี่ นี่ เดี๋ยวผม ขอโทรหาเฮียก่อนนะฮะนี่ ดูครับนี่ต้นยาง อู้ สวยๆครับ นี่โคเฮียจอดทิมซ้าย นะครับนี่แล้วเราจะมาใส่ ตัวนี้ครับ นี่ เมื่อกี้ตัวนี้นะครับนี่ มาพอดีรถเลยนะครับเดี๋ยวเราผมขออนุญาต พักสักครู่ครับโทรหาเฮียแป๊บหนึ่งครับ ดูต้นไม้นะครับ
ก็เป็นงูไร
<laughs> ห้อยห้อยห้อยเราเห็ด เราเห็ดอย่างวันนี้เนาะนี่ นี่ โอ้ นู่นครับ เห็นแต่ อ่าต้นไม้บ้างคนลือลงบ่เด แมนนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูฝีมือเฮียนะฮะ ซื้อรถมาฝึกขับโอ้บ่ธรรมดาเด้แผนของเราอยู่เด้ เนี่ย โอ้โหป่ายางเฮีย ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ยเบาเบาพี่เบาเบาเบา โอ้คือไปได้ฟูดแม่โค นะครับก็ หลังจากที่เราใส่ นะครับเมื่อกี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับโอ้เมื่อกี้ได้ลืมถ่ายนะครับลืมถ่ายให้ดูว่า นะครับตอนที่เราใส่นะมาถึงก็ประกอบใส่เลยนะครับ อันนี้เฮียก็ ทำเองครับนี่ตัวนี้เป็น เอส เค สองร้อยสิบนะฮะ เอส อาร์ ขีด เก้านะฮะไม่ใช่ เอส เค สองร้อยสิบ ดี นะฮะ วาย เอ็น สิบสาม นะครับนี่ กับเมื่อกี้ เขี้ยวนะครับตัวนี้มีแค่ใบเดียวนะครับอันนี้เป็นเมื่อกี้เก่าญี่ปุ่นมานะครับ ก็เฮียได้เพราะว่าจะมา นี่ครับจะมาปรับ พื้นที่ นะครับแล้วก็จะมาขุดตอยาง นะครับนี่ อันนี้เฮียซื้อมา ขับเองครับ ซื้อมานี่เฮียแกขับไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับไทยนะครับที่ได้ติดตามเราที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับก็จะเห็นนะครับ ว่าตัวนี้ เราได้ มาส่งกับเจ้าเอิร์ธนะครับ เฮียทำปรับพื้นที่ครับ โดยรอบๆนะครับแล้วก็ สั่งซื้อ นะครับ บุ้งกีนี่ ดูลีลาเฮียไม่ธรรมดาครับนี่ แต่ก่อนเฮียเขาไม่เป็นนะครับ ก็พูดได้ว่าเฮียซื้อมา ฝึกขับนะฮะใช้ในพื้นที่ของตัวเอง ก็ว่าได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะไปดู ที่เฮียลองครับ ตัวนี้เป็นดินดานฮะเฮียบอกนี่ ดินแบบนี้เวลาฝนตกนี้ แน่น มากๆครับ แม่ถูกใจเฮียเลยครับ ครับตัวนี้เป็นอ่าบุ้งกีตะข่ายนะฮะตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ใส่ตอนที่ใส่มานะเป็น แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะครับทีนี้ เฮียบอกว่าเอ๊ะผมต้องการจะรื้อตอยางเหมือนกันครับว่ามีบุ้งกีไหมครับนี่เฮียขับเองนะครับนี่ ก็ว่าขับเพลินนะครับ ว่างๆนะครับก็จะพานี่ครับดูสวนเฮีย นี่ครับ นี่อยู่ด้านหลังนะครับบ้านโอ้มีสิบล้อด้วยนะครับไม่ธรรมดา นี่ โอ้เฮียคล่องเยอะครับ นี่ เฮียขับเองนะครับศึกษาใน YouTube ครับ วิธีการขับแมคโครนะครับนี่ นี่ครับเป็นบุ้งกีนะตะข่ายนะฮะ สี่ร่องใหญ่นะที่ใส่รถมาเป็นอ่าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ เราก็ ทำการตรวจเช็คครับทำรูทำบูทอะไรเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ เพื่อจะมาใส่ เอส เค สองร้อยนะครับ ที่แรกอ่าเฮียจะซื้อเป็นของใหม่นะของใหม่มันจะมีแค่สองเขี้ยว นี่ครับจะมีสองเขี้ยวก็ตรงกลางแต่ทีนี้เฮียแกบอกว่าถ้าสองเขี้ยวนี่มันจะอ่าเวลาลากลากของอ่าไม้ยางพารานะมันจะออกไม่หมดนะนี่เฮียเลยว่าอยากได้มีแบบใหญ่กว่านั้นไหมเฮียส่งรูปให้ดูอ้อครับที่บริษัทมีมา อันหนึ่งนะฮะก็เลย ส่งให้เฮียดูโอ้เฮียว่าอย่างนี้ถูกใจครับ นี่ นี่ ดูครับ เหมือนคาดนะเฮียบอก เดี๋ยวต้องเฮียให้เฮียไปหาที่ นิ่มๆไอ้ที่แข็งๆ นะมันไม่มีที่แข็งตัวนี้เฮียก็ขุดไปก่อนนะครับเพราะดินมันแข็ง แบบนี้ครับคุยคุยแล้วก็ได้ที่แล้วก็ รถแทรกเตอร์ปาดเลยนะ ไว้เฮียหาที่แข็งๆ แบบนี้ง่าย อย่าบอกนะว่าเฮียเวลาเฮียทำงานเฮียเล่นแค่นี้ โอ้ย่าหิมอครับ
มันดินเหนียวอ่ะคุณโจ้มันก็อุ้มดินเหมือนกันมันก็มันก็ถามว่ามันเบาแรงกว่าไม่เบาแรงแต่มันก็มาดินมันก็มานะเนี่ย
ใช่ แต่ถ้ามันมีพวกอันนั้นเราก็ต้องเขย่าลงไป แล้วไอ้ตอตอยางเฮียอยู่ไหนเฮียไปลองไปลองไปลองขุดดูตอดูสักตอสองตอ
ตอตอยางมันไม่มีเวลานี้มันมี ตายต้นต้นต้นแต่เป็นรองก็ต้องลองไอ้มะม่วง
อ่านั่นแหละมะม่วงลองดูเลยครับว่ามันแยกรากไหม
อ๋อว่ามันมันจะรอดไหมอ่ะ
ใช่ แต่อย่างเงี้ยรอดแน่นอนครับ
รอดแน่นอนเนี่ย
ใช่
มันมีแผ่นนั้นมันก็แข็งแรงแต่มันเหมือนมันก็ดิเอาดินมาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าขุดมันมันเฮียเพราะยังไงเฮียอุ้มเฮียก็ต้องเขย่าอยู่แล้ว ต้องเขย่าแยกดิน มันต้องเขี่ยกลับไปกลับมา
อ๋อแต่ผมบางทีอันนี้ดินร่วนมันก็ดีหน่อยผมที่ปล่อยทิ้งลงมามันก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำตรงนั้นเท่าไหร่
อืม
บางทีต้องรอให้มันแห้งแล้วมาเกลี่ยอีกที
<laughs> แต่ถ้าอย่างนี้เอาแทรกเตอร์เอาไอ้รถไถมาดันเนี้ยจบเลยครับนี่
อ่าผมก็ตีดานเอาไว้แต่มัน มันมันวันนั้นตีไปแล้วทีนี้ทำแล้วมัน
อืม
จะไม่เป็นก้อนมาก
อืม
โอ้ยก้อน ก้อนใหญ่มาก ไอ้ปุ้งกี๋อะ เอออย่างนี้ก็จะเจาะก็ต้อง วิ่งไปที่กี่นี้
นั่นแหละครับเฮียเดินไปเลย
เดินไปเลย
ครับ เดินไปลองเลย ครับเดี๋ยวให้เฮียไป ไป
ไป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 บ้านลูกค้านุ่นทันไหม
ผมเสร็จแล้วของเฮียที่ของเฮียเจ้าสุดท้าย
มาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้วครับ
อ๋อ
พอดีเราแวะอ่าใส่ตัวเดินนะครับที่ อ่าอะไรล่ะตัวนั้น พนัสนะฮะแยกพนัสนะฮะเสร็จเรียบร้อยก็เอามาส่ง บุ้งกี๋ให้เฮียเขานะครับ นี่ครับโอ้นี่สวนสวนของเฮียครับ โอ้ มีการเดินไปเลื้อกอไผ่ได้เหรอโอ้ไม่ธรรมดา นี่ครับต้นมะม่วงเฮียบอกเดี๋ยวเราจะมาดูต้นมะม่วง นะครับ ดูซิ ได้เฮียครับจะเป็นยังไงโอ้โห เนี่ยดูรอยแมคโครแกครับ โอ้ เนี่ย แกนึกได้ตรงที่ไหนแกก็มาล่ำเลยครับขุด นี่ น่า ก็ เฮียแกว่าอยากได้นะครับอยากได้อยากได้มาใช้ในในที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ขับเอง ผมว่าเอาเฮียเฮียไม่จ้างเหรอเฮียว่าเฮียไม่จ้างไม่จ้างคนขับ แล้วก็เฮียจะมา อ่าฝึกขับเองนะเพราะซื้อมาทีแรก เฮียเขาขับยังไม่เป็นนะครับนี่ มาครับก็มาถึง พื้นที่ประรอง ครับโอ้ยไปใส่พอได้ปลายางเลยพี่ นี่ครับ เดี๋ยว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 ไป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 ยืนที่ก็ เบิ้งต้นใหญ่และต้นน้อย ดูดูดูต้นยางของเฮียครับ นี่ เบิ่งดิ โอ้โห ต้นใหญ่ไปใหญ่พี่น้องดู นี่ โอ้โหดูครับ อันนี้เฮียเขาขายต้นนะครับนี่ นี่ดูนะครับนี่เฮียเขาทำเองนะครับ น่าสงสัยคงจะมีมือดี มือดีอ่าต้องมีมือตัดสมังให้ตัดให้เฮียเนี่ย นี่ เมื่อกี้รถเรามาถึงนี่ครับ เฮียแกกำลังหาต่อโอ้เจอแล้วครับ อือ เป็นไดถือใจจะว่าบัน นี่ ดูครับ เนี่ย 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 เนี่ยดูนะฮะ นี่ครับ เฮียก็ซื้อมาเพื่อสิ่งนี้ครับแน่ มันจะไม่มีดินขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าเป็นบุ้งกีขุดธรรมดาจะมีดินนะนี่ ไอ้เฮียแกขับเองนะคือพูดง่ายคือเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ฝึก ฝึกขับรถของเฮียแกครับ นี่ดูครับ ตูดลอยครับเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย เฮียเฮียพอแบ่งเครื่องเลย <laughs> เดี๋ยว เฮียพอแบ่งเครื่องเลย นี่ครับ นี่มันต้องแบ่งครึ่งเงี้ยเออ แต่ดินมันจะไม่ขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาน้อยครับ นี่ เอ้ย โอ้ถือใจเจ้าคักบ่บัน นี่ครับ เนี่ย เนี่ย โอ้โห อันนี้เหมาะสำหรับงานเฮียเลยนะครับนี่ ครับนี่บุ้งกี๋นะครับ แต่สำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ อยากได้ครับก็ผมมีมาใบเดียวนะครับ มีมาใบเดียว นะครับ อันนี้เราได้มาใบเดียวนะครับ แล้วก็ ขายมาที่ ตรงนี้ครับ โอ้ พอคุยคุยเสร็จเฮียก็เอารถแทรกเตอร์ปาด โอ้ค่อยๆผลักลงไป ผลักผลักลงไปแล้วก็คุยขึ้นมานี่ครับ ดึงสองบาท ครับซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดว่าใครฝีมือเนี่ยดู ครับตอนที่เฮียขุดออกมา ต้องเดินดูดีๆครับกลัวมันมีงูอย่างอื่น ครับผมไม่ค่อยถูกกันกับงู นี่ครับ เนี่ยโอ้ถ้าเป็นตอเล็กโอ้โห เฮียครับ โอ้โหเฮียไม่ไม่ดึงเลย ไม่ไม่ซ้ายขวาเลยครับ จกบาทเดียวเลย นี่ นี่ครับ เอา เอาที่ถูกใจเฮีย นี่ ทำไมเราสิมาหนีได้เนี่ย นี่ดูครับลาก โอ้เอาเป็นยวงแบบนี้ เนี่ยได้ยังไงเฮียสงสัยคราวหน้าเฮียคงซื้อ คงสั่งเราซื้อตัวคีบ ตัวคีบสามง่ามครับตัวคีบไม้ ครับคีบไม้กอง โอ้ อืม อ่ะนะครับ ส่วนพี่ทิ้งหนองนนไปเอารถมานะครับ เสร็จสับเรียบร้อย นี่ ชอบอะไรชอบผมชอบป่ายางดูครับนี่ไอดิวตัวเบิ่ม อู้กี่ไร่ครับ ดูนะครับ มาดูประสิทธิภาพของบุ้งกีครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาคลิปกันไปนะครับก็เอาพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับ แต่ถ้าเฮียเขย่านะครับมันจะไม่มีดินนะครับ ถ้าเฮียเขย่าตึ๊ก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  โอ้ ยอมรับว่าญี่ปุ่นหัวมันดีนะครับนี่ เนี่ยดูครับ อยากได้แบบไหนเขาผลิตขึ้นมาใช้ในงานของเขาเลยนะครับ โอ้ลากยางนี่ไม่ต้องพูดถึงครับจิบจิบ ครับตัวนี้เป็น เอส เค สองร้อยขีดเก้านะฮะ วาย เอ็น สิบสาม นะครับตัวนี้เราได้จะส่งให้คุณลูกค้าช่วงเดือน กรกฎาคมกรกฎาตุลาธันวาพฤศจิกาหู เดือนยังออกกรกฎาบ่ นะฮะ นี่ โอ้คือจ่องไก่เนาะ ปาด <laughs> โอ้ถูกใจเฮียหลาย นี่ เนี่ย ดูครับเพราะว่ามันไม่มีดินมันไม่ไม่ดินไม่มีดินอุ้มอยู่ในบุ้งกีนะแต่ถ้าตัวก่อนเป็นมีดินอุ้มในบุ้งกีเฮียบอก อ่ะนะครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จสัพพิธีนะฮะกับการ ครับมาใส่บุ้งกีของ เอส เค สองร้อยสิบนะฮะ วาย เอ็น สิบสาม นะครับที่ปลวกแดงระยองนะครับเสร็จสัพภารกิจแล้วกับผมนะฮะพร้อมกับทีมงานนะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ